สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ แปลกชนิด 50 สตางค์ตราแผ่นดินของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2500 มาให้ข้อมูลเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมเกี่ยวกับความแปลกนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง นะครับ ทางช่องก็จะ นำเหรียญแปลกมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ พบเจอ นะครับสดๆร้อนๆนะครับ ก็ เลยต้องมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ รับชมพร้อมกัน นะครับ ความแปลกของเหรียญนี้นะครับเหรียญชนิด 50 สตางค์ ก็อยู่ด้านหลัง นะครับ เพื่อนๆก็ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เหรียญนี้ก็ปั๊มไม่ติดนี่แหละปั๊มไม่ติดนะครับ ก็ คำว่าพ.ศ. 2505 พ.ศ. 2500 นะครับ เลข 5 กับเลข 0 นะครับ ส่วนพอพานสศลานะครับ กับเลข 2 กับเลข 0 ชัดเจนนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง แต่ตรงกลางเลข 5 กับเลข 0 นะครับ ไม่ติด ไม่ ชัดเจนนะครับ อาจจะเกี่ยวกับการปั๊ม ไม่ติด นะครับ อาจจะเกี่ยวกับการปั๊มไม่ติดนะครับ ก็แน่นอนที่สุดนะครับ นักสะสมคนรุ่นเก่าหรือว่าในวงการเหรียญก็อาจจะวิจารณ์ว่า โดนเจียอีกเหมือนเดิม นะครับ เหรียญโดนเจียนะครับ ผมเคยนำเอาเหรียญที่โดนเจีย เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2537 เขามาตัดหางเลข 7 ออกให้เป็นปีพ.ศ. 2533 ผมก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้ว มันยังมีร่องรอยของการตัดของการเจีย นะครับ เหรียญนี้ไม่มีร่องรอยในการเจีย นะครับ ก็เลยต้องนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ได้รู้ นะครับ ไม่ได้มีราคาไม่ได้มีความนิยมอะไรหรอก นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล เองก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อ นะครับ แต่ช่องสมาคม ชาแนล ก็นำคลิปไปทำคลิปเหรียญแปลกให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ หรือคนชอบเหรียญ FC ของช่องสมาคม ชาแนล ได้รับชมกันเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ